สวัสดีครับวันนี้ร้าน Terbikeshop พามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันเป็น ซี บี หกห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบสี่ สีไตกันเลยนะครับคันนี้อ่าวัยรุ่นทำหาเยอะมากสีคันสีนี้ อ่าคันนี้ได้ ชิวแต่งนะครับอ่าสวยๆกันเลยครับเท่ๆอ่า เบรกคลัตช์แต่งนะครับคันนี้อ่า ได้กระจกแต่งเลยนะครับคันนี้ อ่า ยางหน้าเหลือๆเลยนะครับผ้าเบรกเหลือๆครับคันนี้อ่าสวยๆไปเลย ได้ crash bar ด้วยเท่ๆเลยครับคันนี้อ่า คันนี้ได้ ปลายท่อทรง Akrapovic ปลายดาบนะครับอ่าเท่ๆไปเลย อ่าตัวนี้ได้ตัวยก ท้าย Spoon มาด้วยนะครับอ่า ได้ดอกยางดอกยางหลังเหลือๆเลยนะครับมาคันนี้ ได้ท้ายสั้นพร้อมไฟเลี้ยวแต่งนะครับสวยๆกันเลย อ่า อ่าโซ่สเตอร์เหลือๆเลยครับอ่าเหลือๆเต็มๆเลยคันนี้อ่า ถังเงาๆเลยครับ ชม detail ก่อนนะครับอืม สวยๆกันเลย เบาะหนังดำเงาๆเลยครับอ่าสวยๆไป คันนี้ได้กันสะบัด Hyper Pro มาด้วยครับอ่า ของแท้นะครับอ่า สวยๆเลย เรามาดูดีกว่าว่าคันนี้วิ่งไปแล้วกี่กิโล เดี๋ยวกดแป๊บนึงนะครับอ่าคันนี้วิ่งไปแล้วหก หมื่นหกหมื่นหนึ่งพันห้าสิบห้ากิโลนะครับอ่าเรามาฟังเสียงคันนี้ดีกว่าว่า จะเร้าใจป้าข้างบ้านขนาดไหนครับอ่า อ่า เสียงเพราะถูกใจป้าข้างบ้านแน่ๆครับอย่างนี้อ่า ซี บี หกห้าศูนย์ F สีไตคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ร้าน Terbikeshop นะครับอ่าเบอร์ขึ้นอยู่หน้าเพจ Terbikeshop นะครับ อ่าแล้ว ของเรามีช่อง YouTube กันแล้วนะครับอ่าอย่าลืมเข้าไปติดตามชมนะครับช่อง YouTube ชื่อว่า Terbikeshop นะครับขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ